คุณกำลังรับฟังเรื่องสั้นๆ วันเหงาๆ บาย เค ที พี สองพันห้า
สวัสดีนะครับผู้ติดตามของ Channel เค ที พี สองพันห้า กันด้วยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยเรากลับมาใน เค ที พี สองพันห้า Podcast หรือเรื่องสั้นๆวันเหงาๆนะฮะก็ขออภัยนะครับที่หายไปนานนะครับก็จากที่เราคุยกันไว้ว่าเราจะพยายามลงคลิปให้ได้ภายในวันศุกร์นะครับแต่ ด้วยความที่ตอนนี้เนี่ยมันใกล้ในการสอบกลางภาคแล้วแล้วก็ด้วยความที่งานที่ซัดเข้ามาอย่างกับคลื่นสึนามิเนี่ยก็เล่นทำให้ผมเนี่ยไม่มีเวลากลับมาทำงานด้วยแล้วก็ อีกหนึ่งข้อสังเกตเลยนะครับที่ไม่ทำคลิปเนี่ยก็เพราะว่า ไม่สามารถหาเรื่องอะไรมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังจริงๆ ขนาดที่ว่าตอนแรกบอกว่าจะลง Halloween Project ในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมเนี่ยตอนวันฮาโลวีนเนี่ยก็ไม่สามารถลงได้นะครับเพราะว่า ตัดคลิปไม่ทันแล้วก็ ตอนแรกที่นัดตารางคิวกับเพื่อนไว้ว่าเราจะมาถ่ายเนี่ยก็ ไม่มีใครว่างนะครับผมเองก็ลืมไปทักไปหาเพื่อนพวกนั้นด้วยก็เป็นความผิดของผมเองส่วนหนึ่งเลยทำให้ Halloween Project เนี่ยก็ต้องถูกเลื่อนนะครับไป ปีหน้านะครับก็ขออภัยทุกคนด้วยจริงๆนะครับที่ทำให้ Halloween Project ต้องถูกเลื่อนไป เพราะว่าด้วยความสะเพร่าของผมเองแล้วก็ด้วยความที่ ผมก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากมายนะครับคือผมมานึกว่าผมอยากจะทำ Halloween Project ก็คือก่อน วันฮาโลวีนจริงๆประมาณ สองสาม อาทิตย์ก็เลยเตรียมเรื่องอะไรมาเล่าไม่ทันเลยนะครับ ก็สำหรับเรื่องใน podcast ในวันนี้เนี่ยก็จะขอเปลี่ยนจากการที่ไม่เห็นหน้าผมนะครับก็ลองเปลี่ยนแนวบ้างนะครับจะทำสลับสลับกันไปนะครับกับการที่ไม่เห็นหน้าแล้วก็ กับเห็นหน้านะครับ อ่า ฉบับนี้เนี่ยก็คือจะทำเป็นเห็นหน้าด้วยแล้วก็จะมีการมีรูปประกอบคลิปนะครับผม ก็ไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็เรามาเริ่มเรื่องของเราในวันนี้กันเลยครับผมก็สำหรับเรื่องในวันนี้เนี่ยก็แน่นอนครับเดี๋ยวข้อมูลต้นฉบับจะทำการทิ้งเอาไว้ที่ลิงก์ข้างล่างนะครับก็อยากไปอ่านต้นฉบับก็สามารถไปดูได้นะครับผม สำหรับเรื่องในวันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ว่ากันว่าเนี่ยเป็นทฤษฎีสมคบคิดอันนึงเลยนะครับผม กับเรื่องในวันนี้คือต้นกำเนิดความเชื่อ Black Knight ยานต่างดาวที่โคจรรอบโลกมาเป็นเวลาเกือบหมื่นปีนะครับ เรื่องนี้น่าสนใจอย่างไรไปเริ่มกันเลยครับผม ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าทฤษฎีสมคบคิดของดาวเทียม Black Knight เริ่มต้นได้อย่างไรแต่บางคนเนี่ยกลับอ้างว่าพวกเขาเนี่ยมีหลักฐานชัดเจนที่เกี่ยวกับ UFO ลึกลับลำนี้ครับโดยที่โคจรรอบโลกเนี่ยมาเป็นเวลาเกือบหมื่นปีแล้วนะครับ นาซาเนี่ยก็ได้ทำการปิดข้อมูลนี้เอาไว้เช่นเดียวกันนะครับ โดยที่ไม่มีการบอกและก็ไม่ได้มีการบอกให้ใครรู้เลยนะครับ ในปี สองพันสิบเจ็ด ครับ นักทฤษฎีสมคบคิดเนี่ยอ้างว่ากลุ่มของ อิลูมินาติ เนี่ยได้ทำการยิง UFO เนี่ยตกครับ พวกเขาเนี่ยเรียกวัตถุนี้นะครับว่าดาวเทียม Blackknight นั่นเอง พร้อมระบุว่าเนี่ยดาวเทียมตัวนี้เนี่ยได้ทำการโคจรรอบโลกเนี่ยมานานกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ปีแล้ว ซึ่งดูว่าจะเป็นการกล่าวอ้างนะครับที่ไม่มีหลักฐานชัดเจนนักครับ แต่ก็เป็นข้อมูลล่าสุดครับที่ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางเกี่ยวกับทฤษฎีสมคบคิดอันนี้นะครับที่ได้มีมาตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม นั่นเอง หลักฐานยืนยันว่ายานอวกาศนอกโลกโคจรรอบโลกเนี่ยมาตั้งแต่ยุคหินครับ บางคนเนี่ยเชื่อว่า นาซา เนี่ยและรัฐบาลต่างๆก็ได้พยายามครับที่จะทำการปกปิดเรื่องนี้เอาไว้นั่นเอง ผู้เชี่ยวชาญครับได้วิเคราะห์พร้อมให้ความเห็นว่าน่าจะเป็นซากของขยะอวกาศและสัญญาณของวิทยุมากกว่า ผู้ที่เชื่อในทฤษฎีนี้ครับยืนยันว่าหลักฐานการมีอยู่ของดาวเทียม Blackknight เนี่ยเกิดขึ้นครั้งแรกครับในทศวรรษที่ สิบเก้า นะครับ เมื่อนักประดิษฐ์อัจฉริยะของเรานะครับนิโคลาเทสลาเนี่ยได้รับสัญญาณวิทยุแปลกประหลาดหลายชุดที่ห้องปฏิบัติการของเขาในเมืองโคโลราโดนะครับสปริง และนำไปสู่ภาพถ่ายวัตถุประหลาดลึกลับของนาซาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นั่นเองนะครับ หลักฐานที่เกี่ยวข้องกับดาวเทียม Blackknight เนี่ยมาจากทฤษฎีที่รวบรวมข้อมูลของเหตุการณ์ต่างๆครับที่ไม่ต่อเนื่องกันในตลอดช่วง หนึ่งร้อย ปีที่ผ่านมา ซึ่งข้อมูลหลายอย่างครับถูกเพิ่มเข้าไปในภายหลังครับยกตัวอย่างเช่น ข้อมูลครับที่นักฟิสิกส์ชื่อดังอย่างนิโคลาเทสลาเนี่ยค้นพบสัญญาณวิทยุมาจากนอกโลกโดยบังเอิญในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า นั่นเอง ขณะที่เทสลาครับกำลังทำงานอยู่ในห้องปฏิบัติการในโคโลราโด เขาเนี่ยได้ทำการพัฒนาอุปกรณ์วิทยุคลื่นความถี่สูงครับ จากนั้นเนี่ยเขาได้รับชุดสัญญาณวิทยุตัวนี้เนี่ยโดยไม่คาดคิด เขาตีความว่านี่เป็นชุดรหัสตัวเลขครับ และเชื่อว่ามันได้ส่งมาจากสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาดบนดาวอังคาร ผู้ที่คลั่งไคล้ในเรื่องดาวเทียม Blackknight เนี่ยยืนการว่าเทสลาเนี่ยได้ทำการเข้าใจผิดครับ และสัญญาณที่เขาได้รับนั้นเนี่ยคือสัญญาณที่มนุษย์ต่างดาวบนดาวเทียมเนี่ยพยายามสื่อสารกับมนุษย์โลกครั้งแรกนั่นเอง นักทฤษฎีสมคบคิดครับอ้างว่ามีหลักฐานอื่นนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด เมื่อวิศวกรชาวนอร์เวย์ครับเยอร์เกินเฮาส์นะครับค้นพบสิ่งที่น่าตกใจขณะทำการทดลองส่งสัญญาณวิทยุตัวนี้ครับมีเสียงสะท้อนของคลื่นวิทยุเนี่ยกลับมาด้วย สามวินาทีหลังจากที่เขาครับได้ทำการส่งสัญญาณวิทยุออกไปเนี่ยนับตั้งแต่นั้นมาครับสัญญาณนี้เนี่ยถูกเรียกว่าเสียงสะท้อนที่หน่วงเป็นเวลา แต่ก็ไม่ได้มีคำอธิบายครับที่เกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้ชัดเจนนัก จากนั้นครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ย The New York Times ได้ตีพิมพ์คำกล่าวอ้างของคลีโฮ นักวิจัย UFO ครับว่าแหล่งข่าวของเพนตากอนเนี่ยได้ทำการยืนยันการมีอยู่ของดาวเทียมธรรมชาติ สอง ดวงครับที่โคจรรอบโลกนะครับ สำนักงานวิทยุอาวุธยุทโธปกรณ์ครับได้เกณฑ์ทีมนักดาราศาสตร์เพื่อค้นหาดาวเทียมใกล้โลก และหัวหน้าของโครงการปฏิเสธว่าไม่เคยพบดาวเทียมใดๆเลย ผู้ที่เชื่อในทฤษฎีสมคบคิดครับพิจารณาบทความของปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยและปฏิเสธหลักฐานการมีอยู่ของดาวเทียม Black Knight ครับรวมถึงการปกปิดของรัฐบาลด้วย การปล่อยดาวเทียมจริงของรัสเซียในปี สองพันห้าร้อย ครับและของสหรัฐอเมริกาในปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ยิ่งทำให้เกิดความสับสนมากยิ่งขึ้นไปอีกครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ครับ กองทัพเรือของสหรัฐเนี่ยได้ตรวจพบวัตถุสีดำครับที่ร่วงหล่นบนเรดาร์ ซึ่งกระทรวงกลาโหมเนี่ยก็ได้กล่าวไว้ว่านั่นเป็นเพียงแค่เศษขยะอวกาศที่มาจากดาวเทียม Discoverer นั่นเอง กองทัพอากาศเนี่ยต่อมาเนี่ยเขาก็เอกสารของเพนตากอนก็ได้มีการเปิดเผยว่าเรื่องนี้นะครับเป็นเพียงแค่เรื่องโกหกก็เท่านั้นเอง และวัตถุดังกล่าวเนี่ยก็เป็นเพียงแค่ดาวเทียมสอดแนมของอเมริกาที่ได้ไป ส่งไปที่รัสเซียนั่นเอง ในปีถัดมาครับจาควเลเว่ครับผู้ศึกษาเกี่ยวกับ UFO เนี่ยชื่อดังได้อ้างถึงบันทึกภาพ UFO ครับที่โคจร ถอยหลังรอบโลกครับจนกระทั่งภาพนั้นเนี่ยถูกยึดไปที่ทำให้นาซาครับถูกกล่าวหามากยิ่งขึ้นครับว่าได้ปิดบังอะไรบางอย่างเอาไว้ และหลังจากนั้นนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ยนักเขียนนิยายวิทยาศาสตร์ครับดันแคนลูน่าครับได้ริเริ่มทฤษฎีที่เชื่อมโยงเหตุการณ์ทั้งหมดเข้าด้วยกันครับลาน่าเนี่ยกล่าวกับนิตยสาร Space File ครับว่าเขาสามารถถอดรหัสข้อความและบอกได้ว่ามันคือคำสั่งจากเผ่าพันธุ์มนุษย์ต่างดาวครับที่อาศัยอยู่ที่ดาวอิสลันโปติสนะครับ ถ้าอ่านผิดตรงไหนขออภัยด้วยนะครับ ต่อมาครับลูนานครับได้กลับคำในภายหลังว่าสิ่งที่เขาคิดนั้นมันผิดครับและกล่าวอย่างหนักแน่นว่าเขาไม่ต้องการยุ่งกับเรื่องไร้สาระของดาวเทียม Blackkinght อีก แต่ทฤษฎีสมคบคิดนี้ครับก็แพร่กระจายอยู่ในแวดวงผู้เชื่อเรื่อง UFO อยู่ดีนะครับจนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครับหลังจากที่โลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยถือกำเนิดขึ้น ผู้ที่เชื่อทฤษฎีนี้ครับก็พร้อมที่จะไม่เชื่อสิ่งที่นาซาเนี่ยบอกพวกเขาอีกต่อไป พวกเขาเลือกที่จะค้นคว้าข้อมูลและเชื่อในสิ่งที่พวกเขาอยากจะเชื่อเท่านั้น องค์กรนาซาครับมีคำอธิบายที่สมเหตุสมผลเกี่ยวกับรูปภาพที่เป็นปัญหาครับ เนื่องจากสถานีอวกาศนานาชาติกำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง นาซาครับได้ทำการภารกิจหนึ่งครับที่ได้ส่งกระสวยอวกาศขึ้นไปครั้งแรก เพื่อช่วยให้การก่อสร้างและได้นำส่งอุปกรณ์ขึ้นไปพร้อมกันด้วย รวมไปถึงผ้าคลุมอวกาศกันความร้อนครับสี่ผืนเพื่อใช้การป้องกันความร้อนของสถานีอวกาศ แต่ผ้าคลุมผืนหนึ่งครับกลับหลุดออกมาระหว่างขนส่งและล่องลอยไปในอวกาศ ในช่วงเวลานั้นครับนักบินอวกาศได้ถ่ายภาพเอาไว้นับไม่ถ้วน ซึ่งในจำนวนนั้นครับก็คือภาพถ่ายอันโด่งดัง ซึ่งเป็นภาพของผ้าคลุมในมุมย้อนแสง จึงทำให้เห็นเป็นวัตถุสีดำดูลึกลับ ลอยอยู่ในอวกาศเหนือโลกของเราที่ปกคลุมไปด้วยก้อนเมฆ วัตถุตัวนี้ครับถูกตั้งชื่อเอาไว้ว่า ศูนย์สองห้าห้าเจ็ดศูนย์ ครับ ซึ่งมันตกจากวงโคจรในอีกไม่กี่วันต่อมา และถูกเผาไหม้ไปตลอดกาล เซอร์เกรย์ คริสคาเลฟครับ นักบินอวกาศชาวรัสเซียที่เป็นหนึ่งในผู้ถ่ายภาพ Black Knight ได้เนี่ย และเขาเนี่ยทราบดีว่าภาพถ่ายของเขาเนี่ยจะทำให้ผู้คนนั้นเข้าใจผิด ส่วนอดีตวิศวกรนาซาอย่างเจมส์โอเบิร์กครับก็รู้ดีถึงความแตกต่างครับระหว่างมืออาชีพที่ออกไปสู่ห้วงอวกาศ กับคนที่ได้แต่วิพากษ์วิจารณ์ตามจินตนาการของพวกเขาเนี่ย เขาได้กล่าวเอาไว้ครับว่าก่อนออกจากนาซาเนี่ยผมได้นำทีมออกแบบวิถีวงโคจรออกทำภารกิจ เจมส์กล่าว ทุกอย่างครับมันสอดคล้องกับสิ่งที่ผมเรียนรู้ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านการปฏิบัติการบินในอวกาศมาตลอดชีวิต เหตุใดต้องใช้ผ้าคลุม เหตุใดผ้าคลุมจึงหลุดออกมา และเหตุผลมันถึงลอยไปแบบนั้น ความแตกต่างคือสำหรับคนทั่วไปเนี่ยของพวกนี้เนี่ยล้วนเป็นสิ่งที่น่าพิศวงครับสำหรับผู้ที่คุ้นเคยแต่สิ่งที่อยู่บนโลก แต่ไม่เคยไปสัมผัสอวกาศเลยนะครับ การส่งสัญญาณวิทยุที่แปลกประหลาดของเทสลาเนี่ยยังได้รับการอธิบายในช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ได้เห็นพ้องต้องกัน ว่าเขาเนี่ยน่าจะตรวจพบสัญญาณแม่เหล็กไฟฟ้าครับมาจากพัลซาร์ดาวนิวตรอนที่ได้ถูกค้นพบในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แน่นอนครับว่าไม่เห็นว่าเป็นเอกฉันท์เลยว่า Black Knight เนี่ยเป็นวัตถุชนิดใดกันแน่สำหรับผู้ที่สนับสนุนทฤษฎีสมคบคิดเรื่อง Black Knight เนี่ยก็ยังคงเชื่อครับว่านี่เป็นยานที่มาจากต่างดาวต่อไป ถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่มีคำอธิบายหรือหลักฐานที่จะยืนยันที่อยู่ของมันได้เลยก็ตามนั่นเองก็ อันนี้ก็อยู่ที่ แล้วแต่วิจารณญาณของคนแต่ละคนก็แล้วกันนะครับว่าจะเชื่อไปทางไหนนะครับ แต่ถ้าหลักฐานมันยืนยันว่าเนี่ยความจริงก็เป็นเพียงแค่ผ้าคลุมที่หลุดออกมาจากยานอวกาศเนี่ยก็เชื่อแบบนั้นไปก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะเชื่อทฤษฎีสมคบคิดว่านี่เป็นเพียงแค่ ดวงดาว ดาวเทียมที่ วงโคจรมาหรือเป็นดาวดาวเทียมก็แล้วแต่นะครับ ผมก็ไม่ไม่ได้อันนี้อะไรมาก เพราะจริงผมก็เชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับชอบอ่านพวกเรื่องทฤษฎีสมคบคิดอยู่แล้วนะครับ ก็สำหรับ อ่า podcast ในวันนี้เนี่ยก็คงขอจบเพียงแค่เท่านี้นะครับผมเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในวันศุกร์สักศุกร์หนึ่งนะครับผมเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ